สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปูก็มีข้อคิดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณจะรู้สึกหิวโหยมากๆ ก็ต่อเมื่อคุณไม่มีอะไรจะกินหรือจะรับประทานนะคะ คุณจะสัมผัสได้สัมผัสความรู้สึกของความหิวโหย ของความลำบาก ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ในสภาวะนั้นนะคะ อันนี้คือสภาวะที่เป็นวิกฤต ถามว่าคุณจะรอให้วิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตคุณก่อนเหรอ คุณถึงจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หมายความว่าวิกฤตในชีวิต คำว่าวิกฤตก็คือมันเป็นเหตุฉุกเฉิน เป็นความเสี่ยง หรือเป็นอะไรสักอย่างที่มันจะเข้ามากระทบแล้วเกิดผลกับตัวเรานะคะ ในด้านที่มันเป็นความเสี่ยงด้านที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นวิกฤตนะคะก็คือการที่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณลดลง หรือมันจะทำให้คุณขาดอิสรภาพหรือการดำเนินชีวิตไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่ารอให้เกิดวิกฤตก่อน แล้วคุณค่อยจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นใน TikTok เนี่ยคุณก็ไปเห็นคนเขามีรายได้นะคะ มีรายได้ตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรก็แล้วแต่ เราก็เฝ้ามองดูเขาทุกวันแล้วเราไม่ลงมือทำอะไรเลย ต้องระมัดระวังนะคะ ระวังไว้คุณอาจจะเจอวิกฤตได้วิกฤตในชีวิต เพราะนั้นแล้วคุณจะรอให้มันเกิดวิกฤตก่อนเหรอ คุณถึงจะเริ่มทำคุณจะรอให้ชีวิตคุณมันเจอวิกฤตก่อนตอนนั้นคุณจะเริ่มทำมันจะสายมันจะไม่ได้ เพราะนั้นคุณต้องดำเนินชีวิตของคุณให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีก่อน พอวิกฤตเข้ามาปุ๊บคุณก็สามารถรับมือได้ เพราะว่าคุณมีการเตรียมพร้อม เพราะฉะนั้นหลายคนที่ยังไม่ออกมาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณอาจจะเผยแพร่ความรู้หรือทำคอร์สอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มทำอย่ารอให้ชีวิตเกิดวิกฤตแล้วคุณถึงคิดที่จะทำนะถึงตอนนั้นมันสายไปมันทำอะไรไม่ได้แล้ว วิกฤตมันจะเข้ามาตอนไหนเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมความพร้อมนะคะ ความพร้อมในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะรองรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในเหตุฉุกเฉินข้างหน้า อย่าลืมนะคะ วิกฤตเกิดได้กับทุกคน แต่คุณจะรับมืออย่างไรนะคะ